ไอรีนไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่ดินที่ดีเลย
ด้านบน ดีมาก แบบนั้นแหละ ระวังล่ะ
อ่ะ
อะไรกันไอรีน ถ้าเจ้ายอมแพ้ตอนนี้ เจ้าไม่มีทางได้เป็นหัวหน้าตระกูลหรอกนะ
แต่ว่าไอรีนมีพรสวรรค์อย่างหนึ่งที่เธอไม่รู้
ตาลุงจะมาคาดหวังอะไรกับเด็กอายุ10 ขวบอย่างข้าเนี่ย ขอลองอีกสักครั้งนะคะคุณพ่อ
นั่นก็คือเธอเชี่ยวชาญการตีหน้าซื่อมาก
อัศวินคนนี้มันอะไรกัน คิดจะมาสร้างความวุ่นวายให้กับเราอีกหรือไง ไอ้แคสเปอร์เจ้าเล่ห์นั่นก็ด้วยทั้งๆที่แพ้การพนันแล้วแท้ๆแต่ไม่ยอมเซ็นสัญญาสักที อยากจะอัดให้น่วมไปเลยจริงๆ
เธอคงจะคิดแบบนั้นอยู่แน่ๆ
เจ้าอัศวินหัวขโมย เจ้าทำอะไรลงไปเนี่ย
ข้ากำลังแบ่งทรัพย์สมบัติที่ได้มาให้กับคนอื่นๆไง อัศวินเขาทำกันแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ทรัพย์สมบัติบ้าอะไร มันคือมรดกของข้าต่างหาก เจ้ามันหัวขโมยชัด
แสดงว่าทรัพย์สมบัติพวกนี้มีเจ้าของงั้นเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ทำไมไม่เขียนชื่อเอาไว้ล่ะ ข้าไม่รู้นี่นา
ๆ ความผิดข้าหรือ
เหมือนจะทะเลาะกันใหญ่โตเลย คุณหนูครับ พวกเราไปหยุดเกย์เอาไว้ก่อน เรื่องจะบานปลายดีไหมครับ แน่นอนว่านอกจากความสามารถในการตีหน้าซื่อแล้ว เธอยังมีอีกความสามารถหนึ่ง
แคสเปอร์และเกรย์มันคือโอกาสอันดีเลยไม่ใช่เหรอ
นั่นก็คือเธอมีสัญชาตญาณที่ดีมาก
พอแล้ว ข้าไม่อยากคุยกับคนอย่างเจ้า ไปเรียกเจ้านายแกมา
อ้าว บังเอิญจังเลยค่ะ คุณลุงแคสเปอร์อยากพบข้าเหรอคะ ช่วงนี้ลุงเอาแต่หลบหน้าข้าตลอดเลย คิดว่าลุงไม่อยากเจอข้าแล้วเสียอีก
ไอรีน คือว่าข้าก็แค่
อ้าว คุณหนูไอรีน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เกรย์
ไออัศวินบ้านนอกเอ้ย
จริงสิ ลุงแคสเปอร์คะ ลุงคงจะรู้ดีนะว่าถ้าหากไม่ยอมเซ็นสัญญา ข้ามีสิทธิ์ที่จะช่วงชิงตำแหน่งของท่าน
เออ อย่างนี้นี่เอง เจ้าจงใจสั่งให้เขามาขโมยของของข้าสินะ
อ้าว ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะคะ ข้าเองก็เพิ่งจะรู้เรื่องนี้เหมือนกัน ข้าต้องขอโทษแทนอัศวินของข้าด้วยนะที่เสียมารยาท ข้าจะชดใช้ให้เอง ข้าน่ะไม่เหมือนกับใครบางคนที่ไม่รักษาคำพูดหรอก เพราะงั้นวางใจได้เลยค่ะ
ก็ได้ เจ้าอยากให้ข้าเซ็นใช่ไหม เอาไปสิ อย่าคิดว่าได้อาหารของข้าไปแล้ว เจ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ชิ
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ คุณลุง
คุณหนูไอรีน ข้าทำอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ เจ้าทำได้ดีมาก ไอ้แก่นั่นมันลืมไปแล้วล่ะ ว่าข้าที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินจะไม่มีสิทธิ์ช่วงชิงตำแหน่งของเขา ขอบคุณมากนะเกร <laughs>
คุณหนูพูดความในใจออกมาอีกแล้วนะครับ
คุณหนูพูดความในใจออกมาอีกแล้วนะครับ
โทษทีข้าลืมตัวน่ะ ครั้งนี้เจ้าทำได้ดีมากนะเกร แต่ว่าการขโมยของคนอื่นก็เป็นเรื่องที่ไม่ดี ข้าจะชดใช้ให้เอง แต่ถ้ายังมีครั้งหน้าข้าจะหักเงินเดือนเจ้า เข้าใจไหม
ครับผม
ในเมื่อเซ็นสัญญาแล้วข้าก็ไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ที่นี่ต่อไป เกร ไปเก็บข้าวของซะ เราจะเดินทางกลับพรุ่งนี้
ครับ จะว่าไปแล้วเงินเดือนคืออะไรเหรอ ข้ารู้สึกแปลกๆตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว จะว่ายังไงดี คนบ้ามักจะคบกับคนบ้าเหรอ มีแต่คนแปลกๆเท่านั้นแหละที่จะยอมรับเจ้านี่เป็นอัศวินได้ ฮ่า น่าเป็นห่วงจริงๆเลย